อ่ะวันนี้
เออยืนเอาตรงนั้นเอาตรงนั้นเอาตรงนั้นยิ้มยิ้ม
ตอนนี้เราก็มาดูบ้านตัวอย่างกันนะคะ ของโครงการโคกกลอยโฮมแลนด์ อันนี้ก็จะเป็นโรงรถ แล้วก็นี้ก็จะเป็นห้องกลางห้องโถง
ระวังหล่นแค่นี้ไม่ไปไม่เดินเร็ว
สายไฟก็จะลอยท่ออย่างนี้ มีการใช้ของตราช้างในการบุกันความร้อน ก็นี้ก็จะเป็นห้องครัว หันมาทางขวา จะเป็นห้องนอน อันนี้ห้องนอนเล็กทางซ้าย กว้างนะ พูดถึงอะ แล้วก็อีกห้องนึงก็กว้างเหมือนกัน แล้วก็นี้ก็จะเป็นห้องน้ำ หันมาทางขวานี้จะเป็นห้องนอนใหญ่ กว้างมาก ทุกห้องร้อย ก็จะมองเห็นโรงรถได้ ก็จะมีห้องน้ำในตัวด้วยห้องนี้ เป็นอันว่าบ้านนี้ใช้พื้นที่เต็มพิกัดเหมือนกันเลย แล้วก็แต่ข้างหลังเขาก็จะมีพื้นที่สักนิดนึง คาดว่าจะเสร็จกันต้นปีหน้าสำหรับเฟสแรกประมาณยี่สิบกว่าหลังไม่ถึงสามสิบ
ก็แก
แค่นี้อะค่ะ
น่ากลัวมาก